ในสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยพระองค์ทรงพระราชดำริก็คือทรงคิดว่า ประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยยังเป็นราชธานี บ้านเมืองก็สงบสุขร่มเย็น พอมาถึงยุคกรุงศรีอยุธยาเสียกรุงให้ข้าศึกครั้งแรก ได้แค่สิบห้าปีสมเด็จพระนเรศวรท่านก็กอบกู้เอกราชกลับคืนมาได้ พอมาเสียกรุงครั้งที่สองก็เสียแค่เจ็ดเดือน สมเด็จพระเจ้าตากสินท่านก็กอบกู้เอกราชมาได้อีกครั้งหนึ่งมาจนถึงยุคที่รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยสถาปนากรุงเทพสร้างบ้านแปลงเมืองจะมีข้าศึกศึกเหนือเสือใต้ยกมาตีเนี่ยก็ถูกตีแตกพ่ายกลับไปจนหมด มาถึงยุครัชกาลที่สองถึงรัชกาลที่สาม อังกฤษส่งทูตเข้ามาหลายครั้ง มาเจรจาความเมืองหวังจะเอาสยามเป็นอาณานิคม พอถึงยุครัชกาลที่สี่ท่านก็แต่งทูตออกไปเมืองอังกฤษบ้างแล้วก็เจรจาความเมืองจนสยามสามารถรักษาเอกราชเอาไว้ได้ พอประมวลเรื่องทั้งหมดแล้วเนี่ย ประเทศไทยเนี่ย จวนจะเสียอิสรภาพเนี่ยหลายครั้งมากๆแต่ก็รอดมาได้อย่างหวุดหวิดทุกครั้งชะรอยจะมีเทพพยดาองค์หนึ่งคอยปกปักรักษาพระองค์ท่านก็เลยคิดนี่แหละว่าต้องมีเทพพยดาองค์หนึ่งคอยปกปักรักษาบ้านเมืองเราอยู่แน่นอนก็เลยให้พระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการซึ่งท่านเป็นนายช่างสิบหมู่ปั้นรูปเทพยดาขึ้นมาองค์หนึ่งแล้วหล่อด้วยทองคำทั้งองค์ถวายพระนามว่า พระสยามเทวาธิราชถือว่าเทพยดาองค์นี้แหละคือผู้ปกปักรักษาแผ่นดินไทยให้อยู่รอดมาทุกยุคทุกสมัยโดยองค์พระสยามเทวาธิราชเนี่ยเป็นเทวรูปยืนทรงเครื่องกษัตราธิราชเหมือนพระมหากษัตริย์ ทรงสวมมงกุฎ พระหัตถ์ขวาถือพระแสงขรรค์ พระหัตถ์ซ้ายยกขึ้นจีบเสมอพระอุระหรือหน้าอก อยู่ในเรือนแก้วทำด้วยไม้จันทน์ลักษณะเป็นวิมานแบบเก๋งจีนเล็กๆจารึกอักษรภาษาจีนว่าที่สถิตแห่งพระสยามเทวาธิราชและประดิษฐานอยู่ในพระบรมมหาราชวัง